รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ บริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
อย่าบอกว่าทำไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ลงมือทำค่ะ เป็นคำที่อาปางบอกตัวเองอยู่เสมอค่ะ เราพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนเองทุกทางเหมือนที่คนอื่นทำได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าบอกว่าเราทำไม่ได้ ถ้าเรายังไม่เคยลองทำนะคะ ทันชอบประโยคนี้ของน้องมะปรางมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ เราก็จะทำทุกอย่างได้สำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะน้องมะปราง
สวัสดีค่ะพี่ทัน
น้องมะปรางทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อกำลังตัดต่อคลิปวิดีโอค่ะพี่ทัน
อุ๊ยคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับให้ความรู้ค่ะ เรื่องการใช้เสียงอำนวยความสะดวกของผู้พิการค่ะ
อุ๊ยดีมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ และนี่แหละค่ะ คือน้องมะปรางนะคะ แชมป์เหรียญทองประเภททีม และแชมป์เหรียญเงินประเภทเดี่ยวค่ะ ในการแข่งขันความท้าทายทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ระดับสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ประเทศเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ น้องมะปรางค่ะ อะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราสนใจด้านของคอมพิวเตอร์อะค่ะ
ค่ะก็จุดเริ่มต้นก็คือจากที่หนูได้ไปแข่งขันที่เกาหลีค่ะ แล้วก็ได้รับรางวัลกลับมา ก็ตรงจุดนั้นค่ะมันก็แบบเราภูมิใจตัวเองที่ได้รางวัล แล้วก็ทำให้รู้สึกสนใจพวกด้านคอมพิวเตอร์ด้านไอทีอะค่ะ หลังจากนั้นก็เลยแบบเริ่มศึกษามาทางด้านนี้ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือหนูรู้สึกว่าเอ่อด้านคอมพิวเตอร์ค่ะ มันค่อนข้างที่จะเหมาะกับเราที่เป็นผู้พิการทางด้านร่างกายค่ะ
อืม
แล้วเรานั่งรถวีลแชร์ เวลาไปทำงานนะคะมันเดินทางเอ่อไม่สะดวกค่ะ ค่อนข้างมีอุปสรรคมีความลำบาก แต่ว่าพอเราทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะค่ะ มันสามารถที่จะ work from home ได้ แล้วก็เหมาะกับเราค่ะ เราแค่นั่งพิมพ์อยู่บนหน้าจอคอมไม่ต้องแบบขยับหรือเดินทางไปไหนอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเหมาะกับเรา
ค่ะ อืมพี่ขอเท้าความอีกนิดนึงว่าก่อนที่เราจะไปแข่งขันนะคะ ตอนนั้นน่ะทำไมเราถึงเริ่มต้นไปแข่งขันได้อะคะนะคะ
ค่ะ
อยากให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะ ก็จุดเริ่มต้นค่ะ คืออาจารย์เขาก็เหมือนแบบมีประชาสัมพันธ์หน้าเสาธงค่ะว่าเดี๋ยวจะมีรายการแข่งขันนี้ไปแข่งเกี่ยวกับด้านคอมอะค่ะ
อืม
แล้วก็มีไปแข่งต่างประเทศด้วยค่ะ ในปีแรกอะหนูก็สนใจนะคะ แต่ว่า ยังไม่ ไม่กล้าเข้าร่วมอะค่ะ เพราะว่าเหมือนตอนนั้นแบบเรารู้สึกแบบประมาณว่า เฮ้ย เราเป็นอย่างงี้เราจะสามารถทำได้ไหม เพราะว่าหนูแบบพิการค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม
แบบเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ค่ะ
ก็ทำให้ทำอะไรลำบากค่ะหนูก็เลยแบบเหมือนเราไม่มั่นใจในตัวเองอะค่ะ
อืม
แล้วพอปีนั้นน่ะค่ะ ก็เห็นรุ่นพี่อะค่ะ ที่เขาเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเหมือนเราเขาก็ลงสมัครไป
ค่ะ
พอเห็นอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนแบบเป็นแรงบันดาลใจว่า เฮ้ย เห็นพี่เขาก็ยังแบบ ยังไปทำได้เลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราเองก็น่าจะทำได้เหมือนกัน ก็เลยตั้งเป้ากับตัวเองว่าปีต่อมาค่ะ จะต้องแบบลงสมัครให้ได้ พอปีต่อมามีกิจกรรมนี้อีกหนูก็ลงสมัครค่ะ
อืม
แล้วก็ได้ติดเป็นตัวแทนไปแข่งที่ต่างประเทศค่ะ
อื ม ค่ะ อยากรู้ว่าน้องมะปรางก่อนที่จะเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ย คือเรียนด้านสายคอมพิวเตอร์มาก่อนหรือเปล่า แล้วถ้าไม่ได้เรียนเนี่ยมีวิธีการหาข้อมูลเพื่อพัฒนาทักษะตรงด้าน ด้านเนี้ยยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ จริง ๆ หนูก็เรียนทางด้านคอมพิวเตอร์มาก่อนอยู่แล้วค่ะ หนูเรียน
อืม
เอ่อ ปวช. ในระดับสาขา เอ่อ คอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ
ว้าว
ก็จะมีเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์บ้าง
อยู่แล้วอืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็มีที่เราศึกษาเพิ่มเติมด้วยค่ะ เพราะว่าในสาขาที่หนูเรียนอะค่ะ เขาก็มีเรียนบ้าง แต่ว่าไม่ได้เน้นขนาดนั้นน่ะค่ะ หนูก็เลยต้องแบบหาข้อมูลเพิ่มเติมเอง อย่าง ก็มีทั้งจากดูในยูทูบอะค่ะ
อืม
เราอยากรู้อะไร อยากค้นหาอะไร
เดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มีเยอะแยะไปหมดอืม
เราสามารถใช่ค่ะโลกออนไลน์แบบมีข้อมูลเยอะไปหมด แถมสอนฟรีด้วย เราสามารถที่จะไปเรียนรู้จากในนั้นได้ค่ะ แล้วก็ที่โรงเรียนเองค่ะ เขาก็จะมีคอยจัดกิจกรรมตลอด แบบว่ามีคอร์สอบรม
อืม
มีกิจกรรมพาไปแข่งเรื่องนั้นเรื่องนี้
ค่ะ
อาจารย์ก็จะคอยให้ความรู้ให้คำแนะนำตลอดค่ะ
อืม ทีเนี้ยค่ะ อยากให้น้องมะปรางช่วยเล่าให้ฟังหน่อยถึงประสบการณ์ของการที่ได้มีโอกาสไปที่ประเทศเกาหลีใต้ว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ คือการแข่งขันเนี้ยค่ะ ชื่อว่าความ การแข่งขันความท้าทายทางเทคโนโลยีสารสนเทศระดับสากลค่ะ
อืม
ในการแข่งขันอะค่ะ ก็จะเป็นการแข่งขันมีทั้งแบบประเภทเดี่ยว แล้วก็ประเภททีมอะค่ะ ก็จะมีผู้เข้าร่วมทั้งหมด สี่ ประเภทความพิการค่ะ มีทั้ง เอ่อ ผู้พิการทางด้านร่างกาย ทางสติปัญญา ทางการได้ยิน แล้วก็การมองเห็นค่ะ
อืม
ก็จะมีตัวแทนของแต่ แต่ละโรงเรียนอะค่ะ ก็ที่ได้รับคัดเลือกก็ไปแข่ง แล้วก็เราจะเหมือนต้องมีการรวมทีมกับเพื่อน ๆ ทั้ง สี่ ประเภทความพิการอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งการแข่งขันอะค่ะ มันจะมี สี่ การแข่งขันด้วยกัน มีประเภทเดี่ยว สอง ที สอง การแข่ง แล้วก็ประเภททีม สอง การแข่งค่ะ
ค่ะ
ประเภทเดี่ยวก็จะมี eLife Map Challenge แล้วก็ eTool Challenge ประเภททีมก็จะมีการแข่งขัน eCreative Challenge แล้วก็ E eContent ค่ะ ซึ่งรางวัลที่หนูได้ค่ะ ก็จะมีเหรียญทองประเภททีม
ค่ะ
ของ eCreative Challenge จะเป็นเกี่ยวกับการเหมือน เหมือนเราพิมพ์โค้ดคำสั่งอะค่ะ ให้หุ่นยนต์รถอะค่ะ มันวิ่งได้อะค่ะ
อืมอืม
แล้วก็เหรียญเงินอีก สอง ประเภทเดี่ยวก็ eLife Map Challenge จะเป็นเกี่ยวกับการค้นหาด้วยเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ แล้วก็ eTool Challenge เป็นเกี่ยวกับการทำโปรแกรม PowerPoint ค่ะ
Wow, he passed through zone A without stopping. Congratulations. You got a fifty point already. Okay, it's entering the main zone.
น้องมะปรางค่ะ น้องมะปรางมีความฝันหรือว่าในอนาคตอะค่ะมองภาพตัวเองไว้ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยจะเอาไปต่อยอดยังไงบ้าง
ค่ะในอนาคตหนูก็ก็คิดไว้ว่าอยากจะเรียนต่อทางด้านเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะจนจบปริญญาแล้วก็อยากจะทำงานในสายงานที่เกี่ยวกับด้านโปรแกรมด้านคอมพิวเตอร์นั่นแหละค่ะเพราะว่าก็อยากจะแบบมีงานที่มั่นคงที่
ค่ะ
ที่เราสามารถเลี้ยงดูตนเองได้แล้วก็ดูแลพ่อกับแม่ได้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วน้องมะปรางก็มีงานทำประจำอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้ก็ทำงานให้กับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะในตำแหน่ง
อืม
Administrator ก็ทำในส่วนของ People Service Sector ค่ะ
อืมแล้วนอกจากงานประจำเรามีความฝันที่อยากจะถ่ายทอดเกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์หรือว่าการทำคลิปวิดีโออะไรอย่างงี้ให้คนอื่นด้วยไหมคะ
ค่ะก็ก็อยากจะทำคลิปแบบเกี่ยวกับผู้พิการนะคะอยากจะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับผู้พิการทางด้านร่างกายหรือผู้พิการคนอื่นๆน่ะค่ะว่าเราแบบมีปัญหาอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยบ้างอะค่ะที่เราต้องพบเจอในสังคมค่ะ
อืมซึ่งได้ว่าเราใช้องค์ความรู้ของคอมพิวเตอร์ทั้งสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศเนาะแล้วก็การทำคลิปวิดีโอเพื่อถ่ายทอดข้อมูลที่เรามีประสบการณ์ให้กับคนอื่นได้รับทราบใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราได้คุยถึงสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศกับน้องมะปรางแล้วแต่อีกหนึ่งอย่างที่ทราบมาคือน้องมะปรางทำคลิปวิดีโอด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาอยากรู้แล้วว่าคลิปวิดีโอนั้นเป็นยังไงแล้วเหมือนจะได้รับรางวัลด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อาเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้านะคะเรื่องของการทำคลิปวิดีโอกับน้องมะปรางค่ะ
น้องทันสาวน้อยคิดบวก จะพาทุกคนไปเรียนรู้ถึงความแตกต่างที่หลากหลาย เพื่อก้าวไปด้วยกันอย่างเท่าเทียม
ลองเปลี่ยน mindset ตัวเองครับ ดูว่าฉันสามารถทำได้นะ
คำบูลลี่ที่ฝ้ายเคยโดนค่ะ มันเป็นบทเรียนให้เราแข็งแกร่ง
ถ้าเรากระทำให้เขาเห็นว่าเรายังประสบความสำเร็จได้ แล้วคุณล่ะทำไมถึงทำไม่ได้
พร้อมมุมมองและแง่คิดของการใช้สื่ออย่างรู้เท่าทันในยุคดิจิทัล มาค้นหาความสุขและปลุกพลังใจไปด้วยกัน ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็น สามารถรับชมรายการสุขใจไปด้วยกัน ได้พร้อมกันทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา หกนาฬิกาทางเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสองคนพิการที่สามารถผลิตสื่อได้เอง และสามารถถ่ายทอดเรื่องราวของตัวเองผ่านสื่อต่างๆได้ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมและสามารถสื่อสารได้ตรงใจค่ะ
ช่วงที่แล้วนะคะเราได้พูดคุยกับน้องมะปรางถึงโอกาสที่ได้ไปเข้าร่วมแข่งขันโครงการของต่างประเทศนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่ออยากรู้ว่านอกจากการแข่งขันเกี่ยวกับสื่อสารสนเทศเทคโนโลยีแล้วเนี่ยน้องมะปรางยังทำคลิปวิดีโอด้วยอยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ ก็ ก็ได้มีแบบทำคลิปวิดีโอไปแข่งขันด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ได้รางวัลที่ สอง มาค่ะ
เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรอะคะ
ก็เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำของผู้พิการที่พบเจอในสังคมค่ะ
อืม ค่ะ
ปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกที่ ไม่ว่าจะในประเทศที่เจริญแล้วก็ตาม และมีอยู่หลายเรื่องด้วยกัน แต่วันนี้เราจะยกตัวอย่างความเหลื่อมล้ำในสังคมมาหนึ่งเรื่อง ซึ่งเกี่ยวกับคนกลุ่มหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปให้ทุกคนได้รับชมกัน
ความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่คนพิการต้องพบเจอ คนพิการทุกคนก็เหมือนคนปกติทั่วไป มีความต้องการ มีสิ่งที่อยากทำ และมีความฝันเป็นของตัวเอง
หนูอยากเรียนหนังสือเหมือนกับเพื่อนๆ อยากมีความรู้ และอยากมีการศึกษาที่ดีค่ะ
ผมฝันว่าผมอยากจะสร้างบ้านให้ครอบครัวอยู่สักหลังครับ อยากจะเป็นสถาปนิกในการออกแบบบ้านให้คนอยู่
ก็ชอบท่องเที่ยวในการใช้ชีวิตไปไหนมาไหนคนเดียว
เป็นคุณครูครับ เป็นคุณครูที่สอนน้องๆผู้พิการทางสายตาด้วยกัน
อยากทำงานเหมือนเด็กปกติทั่วไปที่แบบหาเลี้ยงตัวเองได้ เราไม่หนักเกินไปแค่นั้นก็พอ
ความฝันของผม ผมอยากเป็นหมอ ผมอยากดูแลครอบครัว ผมอยากช่วยเหลือคนอื่นอื่น ผมอิ่มใจและสุขใจเป็นอย่างมาก อาชีพหมอเป็นอาชีพที่ได้เงินเดือนดีครับ
แล้วทำไมเราถึงสนใจและมีความถนัดในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอแล้วก็ใช้วิธีการโดยการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับของคนพิการนะคะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นที่ ที่สนใจทำวิดีโอค่ะ เพราะรู้สึกว่าแบบ เอ่อ ทักษะด้านเนี้ยค่ะ มันสามารถนำไปทำต่อยอดในอนาคตได้ สมมุติเราต้องการตัดต่อคลิปลง
อืม
TikTok ลงยูทูบเนี่ยค่ะ มันเป็นแบบ เป็นทักษะที่ค่อนข้างมีประโยชน์ค่ะ ก็เลยแบบสนใจแล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกก็ศึกษาไว้ แล้วก็ตอนที่ได้ไปแข่งอะค่ะ ก็ที่อยากจะทำวิดีโอเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำของผู้พิการที่เจอในสังคมอะค่ะ เพราะว่าเหมือนเราก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงแบบว่าถ่ายทอดเรื่องราวว่าผู้พิการน่ะค่ะ เขาแบบเวลาออกไปใช้ชีวิตกับสังคมเนี่ย เขาต้องเจอปัญหาอุปสรรค หรือความไม่เท่าเทียมของสังคมยังไงบ้างอะค่ะ ที่ได้พบเจอ ก็เลยแบบอยากจะสื่อสารออกไปค่ะ
อืม
หลายชุมชนยังไม่ได้เตรียมความพร้อมสำหรับคนพิการหลาย ๆ ด้าน ทั้งฟุตบาทบางที่ที่ไม่มีทางสโลปหรือพื้นผิวขรุขระทำให้คนพิการไม่สามารถเดินทางด้วยตัวเองได้ ถ้าแต่ละชุมชนใส่ใจกับเรื่องเหล่านี้ ก็จะสามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างมีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ
เมื่อสักครู่นี้น้องมะปรางได้พูดถึงเรื่องของคลิปวิดีโอที่ประกวดแล้วก็ได้รับรางวัลด้วย พี่อยากรู้รายละเอียดนิดนึงว่าตัวคลิปวิดีโออะค่ะมีการบอกเล่าถึงเรื่องอะไร
ค่ะ
แล้วมีการใช้เทคนิคอะไรพิเศษเพิ่มเติมบ้าง
ค่ะ ก็ในคลิปวิดีโอค่ะ ก็จะมีบอกเล่าเกี่ยวกับ เกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำของผู้พิการ ซึ่งใน ในคลิปวิดีโอค่ะ ก็จะมีทั้งสื่อออกมาทั้งในรูปแบบของผู้พิการ
อืม
เอ่อ ทางด้านร่างกาย ผู้พิการทางการมองเห็น คนที่เป็นตาบอดอะค่ะ แล้วก็แบบว่าเวลาเราออกไปสังคม เราเจอถนนหนทางฟุตบาทเป็นยังไงอะค่ะ แล้วในคลิปวิดีโอค่ะ หนูก็แบบทำมี Subtitle ให้อ่านสำหรับื
อ ม
ผู้ที่พิการทางการได้ยินน่ะค่ะ แล้วก็มีแบบเป็นภาษามือด้วยค่ะ เพราะว่าเหมือนเรารู้สึกว่า เราอยากต้องการที่จะทำสื่อเรื่องความเหลื่อมล้ำ ก็เลยอยากจะทำให้มันครบรูปแบบ ให้ทุกคนสามารถดูวิดีโอได้ เพื่อแบบเหมือนสื่อของเรา มันจะ ไม่ได้ไม่เหลื่อมล้ำเองอะค่ะ แล้วก็มีเหมือนแบบเป็นเสียงซาวนด์อ่านด้วยค่ะ
ค่ะ
สำหรับผู้ที่พิการทางการมองเห็นน่ะค่ะ เพื่อที่แบบทุกคนจะได้แบบสามารถรับชมวิดีโอได้ค่ะ
อืม น้องมะปรางค่ะ แล้วคลิปที่เราทำมีการถ่ายทอดหรือว่าเผยแพร่ผ่านช่องทางใดบ้างอะคะ
ค่ะ ก็ ก็มีลงผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะ แล้วก็มีผ่านทางช่อง TikTok ด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง มีกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราเผยแพร่ไป
ก็มีคนมาดู มากดถูกใจบ้างค่ะ แล้วก็มีแบบมาแสดงความคิดเห็นบ้างค่ะ
อืม ทีเนี้ยพี่เลยรู้ว่าน้องมะปรางมีความถนัดในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอ วันนี้สอนพี่ทันทำคลิปวิดีโอหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
<laughs> วันนี้เราอยากพูดคุยถึงประเด็นไหนหรือว่าทำคลิปประมาณไหนดี
ก็อยากจะทำคลิปที่เกี่ยวกับด้านนี้แหละค่ะ เกี่ยวกับ เอ่อ อุปสรรคที่เราพบเจอ ที่เราผู้พิการพบเจอเวลาออกไปอะค่ะ
อืม
การใช้ทางลาด การใช้ถนนหนทางฟุตบาท เงี้ยค่ะ
อ๋อ ได้ข่าวว่าวันนี้เรามีเพื่อนๆมาร่วมด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปทำคลิปกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคอยากถามนิดนึงว่าทำไมเราถึงตัดสินใจแบบอยากถ่ายทอดหรือว่านำเสนอผ่านคลิปวิดีโอในรูปแบบนี้อะค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนเราก็อยากจะสื่อแบบ สื่อสารออกไปค่ะ เหมือนเป็นกระบอกเสียงให้เพื่อน ๆ ทุกคนว่า พวกเราอะค่ะแบบมีอุปสรรค มีปัญหาอะไรบ้างที่ความเท่าเทียมในสังคมที่เราต้องพบเจอ เพื่อที่ว่าอนาคตแบบมันจะได้แบบมีความเท่าเทียมมากขึ้น เงี้ยค่ะ ถ้าเราสามารถออกไปใช้ชีวิตได้แบบปกติเหมือนคนทั่วไปอะค่ะ เราก็จะได้ไม่ต้องเป็นภาระของคนอื่นด้วยอะค่ะ
อืม ดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วอยากทำคลิปแล้วค่ะ
ค่ะ
งั้นเราไปทำคลิปกันเลยไหมคะ
ดีค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเราไปเริ่มทำคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ วันนี้พวกเราสามคนค่ะ มาทำรายการพิเศษ
ใช่
วันนี้เราจะพาทัวร์กันใช่ไหมคะ เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่พัทยากันนะคะ
ว้าเดี๋ยววันนี้น้องๆจะพาทัวร์เนาะว่าที่นี่มีแบบสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
แล้วปุ่มกดในลิฟต์เราก็สามารถกดได้ถึงเนาะ
ใช่ค่ะ เรากดได้ถึงแล้วก็มีอักษรเบรลให้ด้วยค่ะ
สุขใจไปด้วยกันอาทิตย์นี้จะพาไปพบกับชีวิตหลังเลนของช่างภาพสถาปัตยกรรม
ถ้าคิดว่าทำได้อาจจะทำได้หรือทำไม่ได้ก็ได้ แต่ถ้าคิดว่าทำไม่ได้ นั่นคือทำไม่ได้ตั้งแต่ต้นครับ เอาเวลามาทำอย่างอื่นให้ตัวเองดีขึ้นดีกว่า เพราะว่าสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือแขนผมหายไปข้างเดียว แต่ที่เหลือผมยังอยู่ครบ
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็น สามารถรับชมรายการสุขใจไปด้วยกัน ได้พร้อมกันทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา หกนาฬิกาทางเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ วันนี้พวกเราสามคนค่ะ มาทำรายการพิเศษ
ใช่
วันนี้เราจะพาทัวร์กันใช่ไหมคะ เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่พัทยากันนะคะ
เดี๋ยววันนี้น้องๆจะพาทัวร์เนาะว่าที่นี่มีแบบสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง
ค่ะ
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ ไปกันเลย
อ่ะเริ่มจากตรงนี้เลย
ค่ะ
เป็นทางลาดยาวมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเส้นทางไปไหนถึง
สำหรับขึ้นเรียนอาคารอาคารหกชั้นค่ะ ตึกนี้ก็จะเป็นตึกไอที
แล้วอย่างทางลาดเนี้ยล่ะคะสะดวกไหมสำหรับแบบปั่นวีลแชร์
ถ้าสำหรับคนที่ค่อนข้างแข็งแรงก็จะสะดวกค่ะ
นอกจากทางลาดแล้วเนี่ยที่มหาไถ่มีที่ไหนที่สะดวกอีกบ้าง
ก็จะมีเป็นลิฟต์ค่ะ
โอ้ยอยู่ตรงไหนคะ
ก็จะมีลิฟต์
อยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ
ทุกทุกทุกอาคารเลย
นอกจากทางลาดแล้วที่นี่ก็มีลิฟต์ด้วย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า
โอเคค่ะ
โอ้ลิฟต์แบบกว้างมาก
ใช่ค่ะ
ได้สองคันแน่นอน
ถ้าจัดดีๆเต็มที่ได้ประมาณห้าคันเลย
อุ้ยห้าคันเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เข้าได้แบบสบายเลยค่ะ
นี่นอกจากนี้ปุ่มก็คือวีลแชร์กดได้สะดวกใช่ไหมคะ แล้วทีนี้มันก็มีอะไรอีกบ้าง มีอักษรเบรล
ใช่ค่ะ มีอักษรเบรล
อ๋ออย่างตรงนี้ใช่ไหมให้จับได้
ใช่ค่ะ
โอเค ประจำทุกจุดเลย เยี่ยมมาก ทีนี้เรามาดูตรงห้องน้ำ ห้องน้ำเห็นว่ามีสัญลักษณ์ของคนพิการด้วยก็คือวีลแชร์ใช่ไหมคะในห้องน้ำนี้ก็คือถูกออกแบบให้เข้ากับเอ่อคนที่นั่งวีลแชร์
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ซิงก์ก็จะเป็นระดับที่เราเอื้อมถึงได้ แล้วก็จะมีทางเข้าใช่
โอ
ก็จะเป็นทางที่เป็นระดับเดียวกัน
้
แล้วก็จะมีอุปกรณ์กายที่ช่วยให้เราเกาะ ยืน จับ เพื่อไม่ให้ล้ม
อืม
หรือแบบเคลื่อนย้ายจากวีลแชร์ไปที่ เอ่อ โถสุขภัณฑ์ค่ะ
อืมค่ะจะเห็นได้ว่าที่นี่คือให้ความสำคัญทุกจุดเลยก็คือให้คนพิการสามารถเข้าถึงแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะใช่
อยากให้น้องๆเล่าหน่อยว่าจากที่เราอยู่ที่นี่มาเนี่ยเรารู้สึกว่าเออสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้มันสำคัญกับเรายังไงได้บ้างแล้วเราคิดว่าแบบมันมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน
เขาทำให้เราสามารถเข้าถึงได้ทุกที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจุดต่าง ๆ ในวิทยาลัยเราเข้าไปได้หมดเลย
คือเราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องมีใครมาช่วยเรา
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ เขาสอนให้เราได้เรียนรู้การใช้ชีวิตด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น
อ่ะสุดท้ายก่อนที่เราจะจบคลิปนะคะอยากให้น้องๆทั้งสองคนฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยว่าเนี่ยในฐานะที่เราแบบรณรงค์ให้แบบว่าเออคนเข้าใจว่าจริงๆแล้วว่าสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีความสำคัญกับคนพิการอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ฝากอะไรถึงสังคมหรือคนที่ติดตามรายการของพวกเราสามคนบ้างวันนี้
ค่ะ ค่ะ
เชิญได้เลย
ค่ะ ก็อยากฝากถึงคนในสังคมนะคะว่า ก็อยากจะให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการค่ะ ในสถานที่ต่าง ๆ ทั้งทางลาด ลิฟต์ หรือการเข้า หรือห้องน้ำอะค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพวกเราค่ะ เพื่อที่ว่าพวกเราเนี่ยจะสามารถออกไปใช้ชีวิตร่วมกับคนปกติได้อย่างเท่าเทียมกันค่ะ แล้วก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคค่ะ เพื่อที่เราทุกคนจะได้เท่าเทียมกันค่ะ
โอเคค่ะงั้นวันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ
โอเคไว้พบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะทันมะปรางแล้วก็น้องใบเตยก็ไปร่วมกันถ่ายทำคลิปแล้วก็ตัดต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกเลยค่ะว่าฝีมือสุดยอดมากๆเรื่องเทคโนโลยีนี้คือยกให้น้องมะปรางเลยนะคะเดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันต่อค่ะน้องมะปรางค่ะน้องคิดว่าการที่เราได้ทำสิ่งที่รักเนี่ยให้อะไรกับเราบ้าง
<chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็การที่หนูได้ทำสิ่งที่หนูรักค่ะ ก็นอกจากทำให้เราแบบ แบบมีความสุขแฮปปีแล้ว มันก็ยังให้ประสบการณ์ ให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับเราด้วยค่ะ ซึ่งความรู้ตรงนี้เราก็สามารถนำไปต่อยอดทำอาชีพได้ค่ะ
อืมแล้วเราอยากมีอะไรที่แบบแนะนำให้กับน้องๆที่เป็นคนพิการคนอื่นที่มีความฝันเหมือนเราที่อยากจะผลิตคลิปหรือว่าทำด้านสื่อเทคโนโลยีให้ประสบความสำเร็จแบบเราบ้างคะ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดใครที่แบบสนใจอยากจะเรียนทางด้านนี้นะคะ ก็สามารถศึกษาจากในช่องทางออนไลน์ อย่างเช่น ยูทูบได้ค่ะ เพราะว่าเหมือนปัจจุบันเนี้ยค่ะ ความรู้มีอยู่ทั่วทุกที่เลยค่ะ เราสามารถที่จะเปิดเข้าไปดูอินเทอร์เน็ต เปิดเข้าไปดูในยูทูบตามช่องต่าง ๆ หรือว่าเดี๋ยวนี้บาง บางคนเขาก็จะมีเหมือนแบบเป็นคอร์สสอนออนไลน์ฟรีที่ให้ความรู้ในยูทูบเยอะแยะมากเลยค่ะ
อืม
ถ้าเราสนใจเราก็สามารถไปศึกษา แล้วก็ฝึกฝนพัฒนาตนเองได้เลยค่ะ
จากที่เราพูดคุยกันมาเหมือนเราจะอยู่ในมุมของการผลิตสื่อมากกว่า แต่ทีเนี้ยอีกมุมหนึ่งที่หลายๆคนก็น่าจะรู้ก็คือเราก็ต้องรับสื่อเองเหมือนกัน เรามีวิธีการรับสื่อหรือว่าเลือกที่จะรับสื่อแบบไหนยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็ส่วนตัวหนูก็จะเลือกรับสื่อที่ให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับเราค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นสื่อที่เหมือนให้แรงบันดาลใจให้พลังบวกกับเราค่ะ ส่วนสื่อที่แบบเป็นสื่อที่ ที่ไม่ดีที่ทำให้เรารู้สึกแย่หรือรู้สึกบั่นทอนจิตใจหรือสุขภาพจิตแย่ค่ะ เราก็ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปรับสื่อตรงนั้นค่ะ
พี่เชื่อว่าสมัยเนี้ยมันเป็นโลกของการเปิดกว้างมากๆเลยเนาะเราก็จะมีทั้งสื่อที่ด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดี
ค่ะ
อย่างสื่อเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีสื่อที่แบบหลอกลวงเราด้วย เรามีวิธีการรับมือยังไงหรือว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ปัจจุบันนี้อย่างที่บอกนะคะ ก็แบบพวกมิจฉาชีพก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะ ก็อย่างแรกเราก็พยายามติดตามข่าวสารค่ะ พยายามดูข่าวสารว่าเดี๋ยวเนี้ยค่ะ พวกมิจฉาชีพเขาแบบมีกลโกงอะไรบ้างที่แบบหลอกลวงต่างๆอะค่ะ เราก็พยายามดูข่าวสารติดตาม แล้วก็ต้องมีสติค่ะ เหมือนหนูเองก็เคยเจอค่ะ แบบพวกมิจฉาชีพที่เขาแบบเป็นคอลเซนเตอร์โทรมาหลอกอะค่ะ
อืม
ถ้าเรารู้เราก็แบบตัดสายทิ้งเลยค่ะ เราก็ต้องมีสติด้วยค่ะ แบบพยายามอย่าไปให้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาเราโพสต์หรือทำอะไรก็ต้องมีสติค่ะ แบบอย่าโพสต์ข้อมูลส่วนตัวหรืออะไรต้องระวังมากๆค่ะ
อืม
ต้องแบบมีอย่าประมาทอะค่ะ
แล้วถ้าพูดถึงในมุมของเอ่อการใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าการทำคลิปวิดีโอต่างๆแน่นอนมันเป็นสิ่งใหม่และมีการอัปเดตตลอดเวลาเนาะอย่างเงี้ยมะปรางมีวิธีการเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆยังไงบ้าง
ก็หมั่นศึกษาค่ะ หมั่นศึกษาเรื่องเทคโนโลยีค่ะ เพราะว่าอย่างที่รู้ค่ะ มันมีการอัปเดต มีเทคโนโลยีใหม่ๆ โปรแกรมใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา
อืม
เราก็ต้องคอยปรับตัวไปด้วยค่ะ แล้วก็ศึกษาเรื่องใหม่ๆไปด้วย หมั่นพัฒนาตนเอง อย่าหยุดอยู่กับที่ค่ะ
แล้วเวลาที่เราเกิดความท้อล่ะคะเช่นมันยากเกินไปอย่างเงี้ยเรามีวิธีการแบบก้าวข้ามมันมาจนได้รับรางวัลขนาดนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ ก็แน่นอนค่ะว่าทุกคนกว่าจะประสบความสำเร็จก็ต้องมีท้อกันบ้างอะค่ะ หนูก็ถ้าเวลาที่เราเหนื่อยมากๆเราก็หยุดพักค่ะ วันจะวันพรุ่งนี้เราก็เริ่มต้นใหม่ได้ค่ะ ถ้าเรามีปัญหาอะไรเราปรึกษาคนรอบข้างปรึกษาพ่อแม่ครอบครัว ทุกคนคอยให้กำลังใจคอย support เราอยู่แล้วค่ะ และเราก็ต้องคอยให้กำลังใจตัวเองด้วยค่ะ เพราะว่าไม่มีใครอะค่ะที่เกิดมาแล้วเราจะเก่งเลย ทุกคนก็ต้องเคยผ่านอุปสรรคกันมาทั้งนั้น แต่ถ้าเราตั้งใจแล้วพยายามวันหนึ่งเราก็จะประสบความสำเร็จค่ะ
สุดท้ายนี้อยากให้น้องมะปรางฝากถึงคุณผู้ชมหลายๆท่านหน่อยเนาะที่เขาเห็นเราเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบประสบความสำเร็จในด้านที่เราชอบในสิ่งที่เรารักอยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่รับชมเราบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากฝากถึงคุณผู้ชมทุกท่านนะคะว่าก็ถ้าใคร มีความฝันหรือมีสิ่งที่ต้องการอยากจะทำอะค่ะ เราทุกคนนะคะ มีศักยภาพเหมือนๆกันทุกคนค่ะ ถ้าเราอยากจะทำอะไรหรือฝันอะไรเราลงมือทำได้เลยค่ะ ขอเพียงแค่เราตั้งใจแล้วก็พยายามค่ะ ทุกคนสามารถทำได้ค่ะ
ค่ะ เหมือนที่น้องมะปรางบอกว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ขอแค่ให้เราลองทำก่อนถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็พลังบวกมากๆเลย ต้องขอบคุณน้องมะปรางมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าบอกว่าทำไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ทำ เป็นคำที่ให้กำลังใจได้ดีมากๆค่ะ และน้องมะปรางก็แสดงให้เห็นแล้วว่า แม้ร่างกายจะไม่แข็งแรง แต่จิตใจที่เข้มแข็งและสมองที่แสนฉลาด ก็สามารถทำสิ่งที่รักได้ดี จนไปชนะการแข่งขันระดับสากลมาได้ และแม้จะเคยได้รับรางวัลมาแล้วนะคะ ก็ยังศึกษาและก็เรียนรู้ต่อไปไม่หยุดยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณพลังงานดีๆจากน้องมะปรางนะคะ ตอนนี้นะคะเริ่มมีการดูแลการปรับปรุงสิ่งปลูกสร้างเพื่อคนพิการเพิ่มขึ้นในหลาย ๆ สถานที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูโครงการดี ๆ ในช่วงรอบรู้ไปด้วยกันกันค่ะ
Tourism for All หรือการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้คนทุกเพศ ทุกวัย ทุกสภาพร่างกาย สามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยว บริการสาธารณะ และกิจกรรมการท่องเที่ยวต่างๆ ได้สะดวก ปลอดภัย และไม่มีอุปสรรค ซึ่งโครงการนี้จะนำไปสู่การออกแบบปรับปรุงสิ่งปลูกสร้าง อาคารสถานที่ เพื่อรองรับการใช้งานของคนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกันค่ะ
ถ้าทุกคนในสังคมนะคะเข้าใจคนพิการ ดูแลสถานที่อาคารและถนนหนทางสาธารณะ ให้เหมาะกับการใช้งานของคนพิการแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณเรื่องราวและพลังใจดีๆจากน้องมะปรางมากๆเลยค่ะ แล้วกลับมาสุขใจไปด้วยกันกับทันได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ